เพื่อนๆคนไหนที่อยากมีรักแร้ขาวกระจ่างใสเรียบเนียนไม่เป็นหนังไก่นะคะ ก็มาฟังพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ WaanSannie เลยนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่อยากมีรักแร้ขาวกระจ่างใสเรียบเนียนไม่เป็นหนังไก่นะคะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าหวานมีวิธีอะไรนะคะ ในการดูแลผิวใต้วงแขนนะคะ หวานนะคะมี 3 ขั้นตอนง่ายๆง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะก็คือการกำจัดขนรักแร้นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะคะก็จะต้องกังวลเรื่องนี้เป็นอย่างแน่นอนเนาะการกำจัดขนรักแร้นะมีอยู่ประมาณ 4 วิธีด้วยกันนะคะ อย่างแรกคือการถอนนะคะ อย่างที่2โกนแล้วก็แว็กซ์นะคะ แล้วก็การใช้น้ำยากำจัดขนนั่นเองนะคะ ซึ่งมาดูการถอนกันก่อนดีกว่านะคะ การถอนเนี่ยมันเป็นการใช้แหนบใช่ไหมคะที่คีบเนี่ยดึงออกมาถอนออกมาทีละเส้นนะคะ ซึ่งการถอนเนี่ยจะคล้ายๆกับการแว็กซ์นะคะ ซึ่ง2อย่างนี้นะหวานก็ไม่แนะนำให้ทำนะคะ เพราะว่ามันเป็นการทำให้ผิวหนังนะคะเกิดการระคายเคือง แล้วก็อาจจะเกิดหนังไก่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าการถอนหรือการแว็กเนี่ยมันคล้ายๆกับการที่เราไปดึงหญ้าค่ะ เคยดึงหญ้าออกจากกระถางต้นไม้ไหมพอดึงออกมาเนี่ยตรงดินนะคะมันก็จะหลุดขึ้นมาด้วยใช่ไหมมันก็คล้ายๆกับการที่เราถอนขนรักแร้นะคะ พอเราถอนออกมาหรือแว็กออกมาเนี่ยก็จะทำให้ผิวหนังตรงนั้นนะคะ เหมือนแบบถูกทำลายขึ้นมานะคะทำให้เกิดอาการหนังไก่นั่นเองค่ะ และวิธีถัดมานะคะก็คือวิธีการโกนขนรักแร้ข้อเสียของการโกนนะคะ ก็คือขนรักแร้ของเราเนี่ยจะยาวเร็วนะ เพราะว่าไม่ได้ถอนทั้งรากทั้งโคนนะคะ มันเอาไปแค่บริเวณผิวของเราเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ การโกนจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการเสียดสีนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดความหมองคล้ำนะคะ แล้วก็ยังเป็นหนังไก่ด้วย และวิธีสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการใช้น้ำยากำจัดขนนั่นเอง น้ำยากำจัดขนเนี่ยมีอยู่หลากหลายมาก ก่อนที่จะไปฟังข้อดีนะคะ ก็มาฟังข้อเสียก่อนนะคะ ข้อเสียคือถ้าเกิดเราใช้น้ำยาที่รุนแรงเกินไป มันอาจจะทำให้เราระคายเคืองได้นะคะ อย่างที่สองก็คือเขาเนี่ยก็ยาวเร็วเหมือนกันนะคะ เพราะเขาไม่ได้กำจัดถึงรากถึงโคนนะคะแค่บริเวณผิวนะคะ เหมือนกับการโกนนะคะ และข้อที่3ก็คือใครที่ผ่านการโกนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเกิดอยากจะมาใช้น้ำยากำจัดขนนะคะ ในรอบแรกเนี่ยอาจจะหลุดไม่หมดนะคะ ก็จะต้องทำในรอบที่2รอบที่3ไปนะคะ ถึงจะทำให้ขนของเรานะคะ นุ่มอ่อนลงนะคะ เพราะว่าการโกนเนี่ยมันจะทำให้ขนรักแร้ของเรานะคะ แข็งนั่นเองนะคะ พอมาใช้น้ำยาพวกนี้เนี่ยก็จะต้องใช้ในรอบถัดๆไปถึงจะออกหมดนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะในการใช้น้ำยาเนี่ยก็คือเราจะต้องรอให้แบบขนรักแร้ของเรานะคะ ยาวมาในระดับหนึ่งก่อนนะคะ ถึงจะใช้น้ำยานี้ได้ ก็ถ้าเกิดใครนะคะที่จำเป็นต้องใส่เสื้อเกาะอกสายเดี่ยว หรือว่าที่จะต้องโชว์วงแขนนะคะ ก็อาจจะไม่สะดวกนะคะในการใช้เจ้าน้ำยาพวกนี้นะคะ แต่ ข้อเสียมันเยอะขนาดนี้นะคะ แต่หวานก็ยังเชียร์ให้ใช้น้ำยากำจัดขนอยู่ดีนะคะ อันนี้เอาประสบการณ์จากเพื่อนของหวานเองก่อนก็แล้วกันนะคะ เพราะเพื่อนของหวานเนี่ยไม่เคยใช้มีดโกน ไม่ใช้แว็ก ไม่ใช้ถอนเลยตั้งแต่การกำจัดขนครั้งแรกของชีวิตนะคะ เขาใช้น้ำยากำจัดขนมาตลอด รักแร้เขาสวยมาก เนียนมาก ไม่ดำเลย ไม่มีหนังไก่เลย อันนี้ที่หวานเห็นจริงๆนะคะ ส่วนประสบการณ์โดยตรงของหวานก็คือหวานนะคะ ปกติเนี่ยหวานจะใช้การโกน การถอนอะไรอย่างงี้เนาะ อยากลองนะคะว่ามันต่างกันยังไง ซึ่งพอได้ลองพวกนั้นเนี่ยจะรู้เลยนะคะว่ามันเป็นหนังไก่ค่ะ แล้วก็มีความหมองคล้ำขึ้นนะคะ ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นก็รู้สึกกังวลนะคะ ก็เลยไปหาเป็นน้ำยากำจัดขนมาใช้นะคะ ซึ่งหลังจากที่หวานได้ใช้ไป 2-3 อาทิตย์นะคะหวานรู้สึกได้เลยนะว่าหนังไก่ของหวานลดลงอย่างเห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะหวานอยากจะสรุปเลยนะคะว่าให้เพื่อนๆใช้เป็นน้ำยาดีกว่านะคะ แล้วก็ขอจบการกำจัดขนไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังมีอีก 2 ขั้นตอนที่เราจะต้องทำนะคะ ถ้าเกิดอยากมีรักแร้ขาวกระจ่างใสเรียบเนียนนะคะ ไม่มีหนังไก่ ขั้นตอนที่ 2 ที่จะต้องทำนะคะ นั่นก็คือการทำความสะอาดรักแร้ค่ะ ทุกวันนะคะในการอาบน้ำเนี่ยหลังจากอาบน้ำเสร็จเนี่ยหวานจะใช้สบู่นะคะ มาฟอกนะคะ บริเวณรักแร้อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อทำความสะอาด รักแร้ก็เหมือนผิวเรานะคะ จะต้องทำความสะอาดเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ต้องทำการผลัดเซลล์ผิวอยู่สม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าขี้ไคลนะที่อยู่ตามรักแร้เนี่ยมันจะทำให้เกิดร่องนะคะทำให้รักแร้ของเรานะคะ ไม่เรียบเนียนนั่นเองค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ที่จะทำให้รักแร้ของเราดูขาวกระจ่างใสนั่นก็คือการเลือกโรลออนที่ไม่มีแอลกอฮอล์ระงับกลิ่นกายได้ดี แล้วก็ระงับเหงื่อได้ดีนะคะ เพราะว่าการที่รักแร้ของเราดำนะเกิดจากเหงื่อค่ะ แล้วก็การที่โรลออนนะคะมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ก็จะทำให้รักแร้ของเรานะคะดำนั่นเองนะคะ แค่ 3 ขั้นตอนนี้นะเกิดเพื่อนๆทำได้นะก็จะมีรักแร้ที่ขาวกระจ่างใสเรียบเนียนไม่เป็นหนังไก่นั่นเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าเกิดคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เพื่อนๆคะอย่าลืมกด Subscribe ปุ่มกลมๆตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหวานค่ะ